สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องค่ะ อีหลากำลัง check sound อยู่ค่ะ พี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนอีหลา check sound ค่ะ
หมอลำขอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือร่างกายร่างกาย บ่คิดว่าพ่อ สิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเพียงร้องเพียงฟ้อนก่อนลำเหมือนว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเอา ลืมตา จะเชียร์สา โอ้หอบฝัน มาลัง หาง
ชิชิชิอ่ะ อ่าน้องดิวมา เดี๋ยวเจ้าหน้าอุ้งอิงสิขึ้นมาหาพี่น้องนะครับตอนนี้ขออนุญาตเฮ็ดภารกิจทั้งหลังอยู่นะครับมีภารกิจเร่งด่วนด้านหลัง
ลองเช็ค สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
พี่น้องครับมาถึงเลยอย่าลืมนะครับแวะที่บูธกิจกรรมของเราด้วยนะครับพี่น้องบ้านนางอยู่นี่อย่าลืมแวะไปที่บูธของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับและบูธของกะทิอร่อยดีนะครับส่วนกะทิอร่อยดีวันนี้มีขนมเปียกปูนนะครับมาให้กับพี่กับน้องพี่น้องได้ดื่มได้กินฟรีๆนะครับได้รับประทานฟรีๆไปได้เลยนะครับไปชิมลิ้มชิมรสดูนะครับกับกะทิตราอร่อยดีและไปร่วมลุ้นเล่นเกมนะครับไปยนห่วงพี่น้องครับที่บูธเอ็มร้อยห้าสิบรับเสื้อเออขันผู้ใดฝีมือดีไปบอกหันเลยนะครับกับบูธเอ็มร้อยห้าสิบจ้ะ อ่ะ มา
เจ้าของผลงานเพลง ทาง ฝันบ่ทันเครื่องครับ บิว เจ้าของผลงานเพลงทางฝันบ่ทัน บ่ทันเครื่อง ไม่รับเชิญ
ศิลปินรับเชิญค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลัง check sound ค่ะ
ไลฟ์สดพร้อมไลฟ์คลิปพร้อม มือหนึ่งว่าซั่นพี่ซอกดให้แหน่
ทางไหนก็บอกทางไหนครับ
ทางนี้ล่ะหาก่อน เพราะว่าทางนี้มันทางซ้าย
ได้เลย
โอเค
บิวพรประภาครับ รับเชิญวันนี้ครับ เจ้าของผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงไว้
เพลงหยัง
ทางฝันบ่ทันเคย
ทางฝันบ่ทันเคิง
ครับ บิวพรประภา
มิวพรประภา
บิว
บิว
บิวบ่บอใบไม้สระอี วอแหวนไม้ เครื่องไม้บวก บิวบิว
เราเช็คเช็ค ขออนุญาตทดสอบเสียงด้วยค่ะเด้อ แล้วข้าพอจำยังฟังแม่ คนที่เอิ้นน้องว่าแฟนสายแลนว่ากันสัมพันธ์ห่วง ลาพี่ชายเอ๋ย ข้าสิบ่ได้ห่วงมาเป็นเจยดอกสนี และลมหายใจก็จากนี้น้องสิอยู่เพื่ออีหยัง และคันต้องอยู่ลำพัง บ่ต่างอย่าง กับตาย แล้ว อายเอ๋ยโอเดพี่ชายคนที่เคยหักมันมาพันแม่ก่อนเคยหักพักดีดังดวงแดงคำสัญญาความหมายอายบอกแค่คนที่หักแท้แล้วไปแค่คนเดียวกลับเดินหัวใจคำยังแค่เหมือนจะแก่งแปรข้างในไม่อาจเกินคำว่าแค่อายเอาไว้อายคงเดินภาพความหลังคอยย้ำเตือนอยู่ทุกเดือนครั้งเราเคยชื่นสุขสันต์ร่วมกันผ่านมา คือจังป่าพระทางบางใดของน้องคักแน่คือจังป่าพระทางบางใดของน้องคักแน่คำสัญญาว่าสิหักเธอมาเป็นอดีตเปลี่ยนพันเขาผู้นั้นสำคัญต่อใจน้องบ่มีความหมายอย่างแล้วยังมาเชื่อเธอข้านักละอายเฮ็ดน้ำสำนิกกันนี้หล่นนักลา หากไอ้เบิดใจแต่สิ่งที่ได้เป็นคำอำลาไอ้บอกแค่น้ำตาเพื่อคำสัญญาที่น้องทนอมบ่อยากเสียใจบ่อยากตัดใจแต่จำต้องยอมคุณพลามาบ่พร้อมจำจึงต้องยอมเป็นผู้ผิดหวัง เจ็บอย่างสิซ้ำคนหาหักอกเฮ็ดดีน้ำงกงกบ่เหลือค่าความดีจะยากนี่บ่นอนี่บ่นอคำว่าผิดหวังน้ำตาย้อยย้ำยางสิลืมความหลังความเดิมจังใด คนผู้พายมันเบิดความหมายเคียงอ้ายไปต่อคนผู้พายมันเบิดความหมายเคียงอ้ายไปต่อนี่บ่นอเขาที่มันบ่ใจบ่แค่ได้หัวซอคนจะต้องได้แค่อกหักบ่สมอักถือชายหลายคนเป็นวันแพ้ต้องทำใจให้เก่งหัวใจน้องเองของเบิดแล้ววันโบ ลืมบ่ได้ตัวภาพจำหอยเจ็บที่เส้นใต้ในวงเล็บว่าไอเป็นของเขาแล้วสิหักปานใดสิแค่สำใดสิบ่อ่อนแอวคงสิบ่แม่นแนวที่น้องสิมา ฟุ้งฟ้ายคนสา ว่าจะสัญญาเคยเบาเริ่มสาสัญญาให้เบาไปหาเขาหลายๆโลดพี่น้องเสียน้ำตั้งแต่เมื่อนี้เมื่อนี้ไอ้เมื่อนี้เมื่อนี้ใครดีอายอย่าความรักเจ็บกระสร้างลีกทางให้พี่ปวดกระสร้างลีกทางให้พี่จากกันโดยดีสุขีอาย จงกันโดยดี สะอาดเด้ออาย
เป็นการ check sound นะครับน้องบิวได้เจอกันนะครับในช่วงคอนเสิร์ตพี่น้องเนาะบอกต่อๆกันไปเด้อนะครับพี่น้องที่เข้ามาถึงกันแล้วนะครับตอนนี้ ศิลปินรับเชิญวันนี้นะครับมา check sound เช็คเสียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกกี่เพลงที่จะฝากผลงานเพลงบนเวทีมาเบิ่งชมคอนเสิร์ตกันแล้วกันเนาะนะครับขออนุญาตช่วงนี้ขออนุญาตเปิดเพลงเบาๆด้านล่างมีกิจกรรมประชุมเนาะอาจารย์เดี๋ยวจังค่อยขึ้นมาใหม่นะครับพี่น้องตรงด้านหน้าขอโทษขอไปไปเล่นเกมถ่าสักวันนะแม่เด้อไปเล่นเกมกับ
ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
เอ่อ ลองเบิ่งลองฝีมือเฮา เออบัตรห้าเฮาดังซ้ำเขา
ฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official นำเด้อค่ะ
แวะไปที่บูธเอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็
ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ
แวะไปชิมขนมเปียกปูนนะครับวิธี